ขอถามนิดนึง
ได้ได้ได้ค่ะครูถามมาเลยหนูตอบได้เยอะโอเค
ถามนิดนึง เออขอถามนิดนึงว่าเรียนเสร็จแล้วจะมาเรียนคอร์สต่อไปปะ
อยากมาเรียนนะคะถ้าไม่ติดว่าถ้าไม่ได้เดินทางตอนนี้คิดว่ากลับมาเรียนแน่ๆ
เออ รอแล้วเรียนที่นี่มันดีไงอะ
เขาเรียกว่า OMG มีสิทธิ์เลือกค่ะ <laughs> เลือกครูได้ครูไม่มาฉันไม่งอฉันเลือกคนใหม่ฉันไม่ถูกใจคนนี้ฉันก็เลือกคนใหม่
อื
ว่ามันโอเค
ม รอ
เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้สร้างภาพนะคะทุกคนคือแบบเลือกได้จริงๆไม่ว่างค่ะไม่ว่างอาจารย์คนนี้เลือกเอาไหมไม่เอาค่ะคนนี้ไม่เอาหนูไม่ค่อยอะไรอย่างงี้เลือกได้จริงๆค่ะ
แล้ว
OMG มีสิทธิ์เลือกปิด
รอ
ปิดไว้ปิดปิดตาบริษัทไว้
โถยจะปิดตาทำไมเดี๋ยวก็ไปละเนาะก็เดี๋ยวจะไป
ครูไม่เข้ากล้องเลยหนูก็งงอยู่
ที่ไหนนะ ไม่เข้ากล้องอะ <laughs> ไม่เข้ากล้องก็เข้าก็ได้อะ
อืม
เออแล้วก็เดี๋ยวก็นี่เขามาเรียน เรียนอะไรนะ
เขาเรียกเรียนพูด
เรียน เรียนสดเอ่อสัมภาษณ์จะไป
ใช่เรียนสัมภาษณ์จะไปอเมริกาค่ะก็
เป็น ไป
เรา request อาจารย์ได้นะคะแบบอยากได้แบบนี้ค่ะครู
อืม
อยากให้ครูถามแบบนี้
อืม
เราสามารถแบบบอกบอกได้ทุกอย่างคืออาจารย์เขาก็ อาจารย์ทำตามเราค่ะที่นี่ ฉันเป็นคนจ้างอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องง้อไม่ต้องกลัวแบบไม่ต้องกลัวอาจารย์
ใช่ ดีกว่าที่อื่นตรงที่ว่ามันต้องเป็นบล็อกบล็อกเขาอะเนาะ
ใช่ที่อื่นเขาจะมีแบบว่าก็ฉันจะสอนอย่างนี้เธอก็ต้องเรียนแบบนี้แต่นี่ไม่ค่ะก็ฉันจะต้องการอย่างนี้คุณต้องสอนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แต่มันก็ไม่ดีแต่แต่ถ้าเขาสอนก็โอเคแต่ถามว่า
อ่า ใช่ ใช่ไหม
ก็คือเรารวบรัดไงคะคอร์สรวบรัดเราเลือกได้
อืม
เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเป็น
จริงๆแล้วทุกคอร์สที่นี่นะก็แล้วแต่คนเรียน
ใช่
จริงๆแต่ว่าที่สำคัญคือเรียนแล้วเอาไปใช้งานได้อะ <laughs> โอ้ยอย่าไป
ไม่ <laughs> จริงใช้งานได้จริงค่ะอาจารย์ก็เราเลือกได้
เออ เออแล้วคิดว่าแล้ววันเนี้ยเรียนแล้วมันใช้งานได้ไหม
ใช้ได้ใช้ได้จริงๆสามารถไปตอบได้ทุกคำถาม
หรอจริงๆเอาวันเนี้ย
จริงๆจริงๆค่ะ
อืม
บะถ้าถ้ากลัวคำถามคำคำถามที่เราคิดในใจว่ามันจะต้อง
อืม
มีอะไรบ้างเราก็คิดมาเลยแล้วก็เดี๋ยวถามครู
อืม คุณพอนี่เรียนถูกใจเลยฮะ
ใช่ ได้ค่ะถูกใจทุกครูที่ที่เรียนมาสองครูก็ถูกใจ
จริงอะ ถูกใจ
ถ้าถ้ามีคำถามที่เราคิดว่า เราอยากให้ ให้ครูถาม
แต่ที่นี่เลือกครูได้จริงๆ
ใช่
อืมไม่โกหกอ่ะ
อยากให้ครูถามแบบนี้เพราะเราอยากฟังสำเนียงคุ้น
อืม อืม
เราก็เขียนเป็นไทยมา
ก็นี่ไงเป็นคนประสานงานให้
ใช่เขียนเป็นเขียนเป็นไทยมาแล้วก็ให้ครูแก้วเป็นคน
อืม
translate ให้เราก่อนเสร็จแล้วเราก็ไปยื่นให้เขาเป็นคนพูด
อืม
ง่ายค่ะที่นี่โอเค
แล้ววันนี้วันนี้ที่เขาสอนเขาสอนอะไรมั่งอะ
Interview Visa อเมริกา
หรอแล้วตรงเป๊ะเลยปะ เขาถามอะไรเป็นภาษาไทย
คือ อะต้องยอมรับว่าอาจารย์ที่นี่คือแบบ เวลาเขาเขาจะ research หาข้อมูลมาให้เราหมดเลยว่า
อืม
ว่าเราเขาจะพูดอะไรเตรียมอะไรมาคือ
อืม แต่รู้สึกที่คุณพอเขาเปิดให้ดูอ่ะอืมก็เป๊ะเลยนะ
เหมือน ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็สำเนียงอเมริกาด้วย
ก็คือ เลือกได้ค่ะอเมริกาคุณจะไปอเมริกาเลือกครูอเมริกาจะไปอังกฤษเลือกครูอังกฤษโอ้ย
<laughs> ใช่ ใช่
ฟินเวอร์
ฟินเวอร์ happy เนาะเออขอบคุณมากเลยที่อุตส่าห์มาพูดแล้วก็ให้
จริง happy ค่ะอยู่
เอ่อ
คุณอยากไม่สวยไม่อยากออกสื่อเลย
คนอื่นใช่ให้คนอื่นเขาทราบว่าเออที่นี่เรียนแล้วเป็นยังไงบ้างเนาะขอบคุณมากๆเลย
ดีมากค่ะ
เออ คนเราบางทีต้องป่าวประกาศให้คนอื่นเขารู้บ้างเนาะพอคนอื่นเขามาเงี้ยเขาโอ้ทำไมเงียบจังทำไม
เอาไว้
เออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยบางทีเขาไม่รู้ไง
ที่นี่โอเคนะคะในความรู้สึกเคยไปเรียนที่อื่นคือ
อืม
เราอาจจะเกรง
อืม
เวลาที่แบบ
แล้วคนที่อื่นที่อื่นคนเยอะมากที่นี่คนจะน้อย
ที่นี่เหมือนบ้านนะคะอยู่มาเถอะชิลไปหมดอยากไปกินอะไรก็เดินเข้าไปเราอยู่เหมือนบ้านอยู่ครอบครัวกับเรามาที่
แต่คนน้อยนะที่เนี่ยคนไม่เยอะหรอกอืม
ใช่ค่ะ เขาเรียกว่าครอบครัว OMG มานะคะ
เออขอบคุณมาก
เอ้ยดีจริงๆไม่ได้โกหกคือแบบได้เยอะได้แบบเยอะได้แบบ
อืม
ก่อนหน้าจะมาก่อนอาเรียนอาเลือกคอร์สเดียวเล่าให้ฟังก่อนเลือกคอร์สเดียว
แค่แค่สิบชั่วโมงเองนะไม่โกหก
ใช่เลือกคอร์สเดียวตอนแรกเรียนก็บอกอาจารย์ว่า
อืม อืม
interview กับ host อ่า
อืม
เขาก็สอน interview กับ host พอเรา interview กับ
ก็เวลา
host เสร็จ
เวลาคนเขามาถามว่าจะชอบถามราคาก่อนอันนี้จะสอบสอบจะสัมภาษณ์เห็นแล้วสอบสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนว่า อ่า
อย่ากลัวเรื่องราคาค่ะ
น้องอ้อม
จริงๆต่อรองกับครู
น่าเกลียด
ครู ครูครูถึงครูไม่ลดให้แต่ครูก็พยายามคัดสรรสิ่งที่ดีให้จริงๆ
เออ
ครูหนูไม่มีตังค์อ่ามาแรกๆตังค์ไม่พอค่ะครู
เออ อันนี้พูดเรื่องจริงนะ
ครู พูดเรื่องจริงครูตังค์ไม่พอ
ไม่ได้แบบว่ามีสคงสคริปต์เลยเลยอ่ะ
ใช่คือตอนตอนนั้นมาแรกๆก็แบบเออเกรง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 จริงแบบเอาไงดีตอนนั้นก็แบบ
อืม ไม่เห็นน้องอ้อมจบแล้วไงแล้วก็ไหนๆจะคุยแล้วก็เอออัดวิดีโอไว้หน่อย
ใช่
แต่ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรหรอกอืม
เห็นครั้งสุดท้ายนะคะในไทยเดี๋ยวก็ไปอเมริกาแล้ว
ใช่ก็ขออวยพรให้ไปให้ได้ด้วยไม่ต้องกลับมาเรียนเรา
เดินสวนกัน โอ้ยขอบคุณค่ะ
เออทิ้งทิ้งวิดีโอนี้เอาไว้ให้คนอื่นเขาดูเผื่อว่าคนอื่นเขาจะได้แบบเอ้ยมันใช้งานได้จริงๆเนาะแค่นี้ก็ภูมิใจดีใจแล้ว
ได้จริงๆค่ะ
อุ้ยไม่ต้องปิดหรอก <laughs> ไม่มีใครเห็นหรอก
<laughs> ไม่หรอก ของบริษัทไง
เหรอ
ก็ ถ้าเรื่องราคานะคะ
อืม
ไม่ไม่มีปัญหามาได้เขาเรียกว่าอะไรแล้วก็คุยเหมือน อาจารย์อาจารย์จะแนะนำให้สิ่งที่ดีค่ะเขาก็ไม่ก็คือโอเคอ่ะมันก็ไม่ได้
ไม่ตอนแรกอะ เวลาคนโทรเข้ามาใช่จะถามก่อนว่าจะเอาไปทำอะไรจุดประสงค์ของการเรียนอะ
ใช่ ใช่
อืม แต่ละคนไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องมาดูก่อนว่าจุดบกพร่องมันคืออะไร
ใช่ค่ะใช่ใช่ที่จริงคือ
เออ คือจะวิเคราะห์ก่อนจริงๆวิเคราะห์ก่อนว่าเออเฮ้ยทำอะไรได้ยังไงได้มั่ง
ที่จริงตัวอ้อมเองก็หาที่เรียนเยอะนะแต่ก็คือแบบโทรไปเราเรียกว่าโทรไปเขาก็จะมีคอร์สที่เป็นแบบบล็อกบล็อก
อืม
dialogue ของเขาว่าเออต้องเรียนแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เออเออ ใช่ใช่ต้องเรียนแบบนี้
มาเจอที่นี่อะค่ะที่แบบว่าหนูอยากเรียนแบบนี้จัดให้หนูได้ไหม
อืม
ได้ค่ะที่นี่ได้จริงๆหนูก็ไม่คิดว่าจะมีแต่ก็มีมีแล้ว
โอ้ยคิดจะมี
มีแล้วค่ะในนี้แหละคุณเลือก้ได้จริงๆ
โอ คุณเลือกได้จริงๆเนาะ
ชอบค่ะไม่ว่างก็บอกไม่ว่างค่ะหนูมาไม่ได้ขอครูคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยได้
อืมขอบคุณมากเลยเนาะเจอกันครั้งสุดท้ายละเนาะเซฟบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
วันนี้คนสวยขอบคุณค่ะ
ปิดละปิด